ผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวกนกอร มากนคร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกระทู้ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกระทู้ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระดับประถม มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน เจ็ด แห่งได้แก่ ตำบลเทพกษัตรี ณ อาคารอเนกประสงค์ป้อมตำรวจทางหลวงเมืองใหม่ และอาคารอเนกประสงค์ชุมชนบ้านดอน ตำบลศรีสุนทร ณ อาคารอเนกประสงค์ขุมน้ำบางมารวน ตำบลป่าคลอก ณ อาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลป่าคลอก ตำบลเชิงทะเล ณ อาคารอเนกประสงค์บ้านหาดสุรินทร์ ตำบลสาคู ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลสาคู และตำบลไม้ขาว ณ อาคารองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาวหลังเก่า บริเวณศาลาพักสงฆ์หมู่สามบ้านสวนมะพร้าว กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ผ่าน เฟซบุ๊ก ห้องสมุดประชาชนอำเภอถลาง กิจกรรมแนะนำหนังสือน่าอ่าน กิจกรรมสาระน่ารู้วันนี้ในอดีต ชั้นหนังสือออนไลน์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอถลาง บริการชั้นหนังสือออนไลน์ที่สามารถอ่านได้ทุกที่ทุกเวลา ให้บริการหนังสือ นิตยสาร วารสารอิเล็กทรอนิกส์ ฟรี โดยเรามีหนังสือให้บริการทุกท่านมากกว่า ห้าร้อย เล่ม ผ่านทางเว็บไซต์ และ เฟซบุ๊ก ห้องสมุดประชาชนอำเภอถลาง กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้วันสำคัญประจำเดือน และกิจกรรมแบบทดสอบผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ วันฉัตรมงคล วันกาชาดสากล วันพืชมงคล วันเต่าโลก โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมหากสามารถทำแบบทดสอบผ่านร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะได้รับเกียรติบัตรออนไลน์ผ่านทางระบบอีเมล กิจกรรมภายในห้องสมุด วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดกิจกรรมให้ความรู้ในเรื่อง การประชาสัมพันธ์การสมัครสมาชิกและการใช้บริการของห้องสมุดประชาชน แนะนำแหล่งการเรียนรู้ในเขตพื้นที่ตำบลเทพกษัตรีด้วยระบบ คิว อาร์ Code การเข้าใช้งานห้องเรียนเสมือนจริง ถลาง Learning Space ให้แก่นักศึกษาศูนย์การเรียนชุมชนตำบลเทพกษัตรี จำนวน สามสิบ คน ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอถลาง วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พนักงานราชการ กศน.อำเภอถลาง ตำแหน่งครูอาสาและครูกศน.ตำบล เข้ารับการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอถลาง วันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไตรทศมโนสถ ครูผู้ช่วย และนางนิชมนธนกิจขจรกุล ครูอาสาสมัคร เข้าร่วมประชุมสัมมนาทิศทางของการดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับประชาชนทุกเพศทุกวัย ที่สอดคล้องกับพรบส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสถาบันกศน.ภาคใต้ ณ โรงแรมหาดแก้วรีสอร์ท อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา วันที่ แปดถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปุณภพสงวนทรัพย์ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ สรุปผลการดำเนินงานของสำนักงานกศน.จังหวัด และสถานศึกษาขึ้นตรงในเขตภาคใต้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสถาบันกศน.ภาคใต้ เพื่อนำเสนอ Best Practice สำนักงานกศน.จังหวัดภูเก็ต ณ โรงแรมหาดแก้วรีสอร์ท อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา วันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววรัญญาจันทรโชตะ ครูคศหนึ่ง เข้าร่วมอบรมโครงการส่งเสริมสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานตามระเบียบวินัยข้อกฎหมายของสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมหนึ่ง สถาบันกศน.ภาคใต้ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไตรทศมโนสถ ครูผู้ช่วย เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำเอกสารประกอบหลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมเบสท์เวสเทิร์นนาดา ดอนเมืองแอร์พอร์ต กรุงเทพมหานคร สาระการประกอบอาชีพ ในหัวข้อเนื้อหา เรื่องการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการดำเนินอาชีพ การพัฒนาอาชีพ และการขยายอาชีพ วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปุณภพสงวนทรัพย์ ครูกศน.ตำบล พร้อมด้วยนางนิชมนธนกิจขจรกุล ครูอาสา และนายวรากรลิ่มทองบรรณารักษ์ห้องสมุด จัดประชุมคณะกรรมการศูนย์การเรียนชุมชนครั้งที่ หนึ่งทับหกหก เพื่อชี้แจงแนวทางการยกระดับสำนักงานกศน.สู่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตลอดจนการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย โดยคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไตรทศมโนสถครูผู้ช่วย นางวัฒนาเพชรวิเชียร ครูอาสา นางสาวมณิพรผลทวี ครูสกลศรีสุนทร นางสาวทัศนีเพชรดี ครูสอนคนพิการ นายกิติพันธ์ปลูกไม้ดี และนางสาวพัชราพรอ่อนภักดี ครูศูนย์การเรียนชุมชน ได้นำนักศึกษาตรวจสุขภาพโดยอสมตำบลศรีสุนทร และประชุมองค์กรนักศึกษาประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สกลตำบลศรีสุนทร หมู่แปด ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูกศนตำบล และคณะกรรมการสสปชตในอาเขตอำเภอถลาง ร่วมประชาสัมพันธ์เชิญชวนคนไทยพร้อมไปใช้สิทธิเลือกตั้ง ภายใต้กิจกรรม Big Day ณ เวทีกลางสะพานหิน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูกศนอำเภอถลางเข้าร่วมประชุมชี้แจง แนวทางในการปฏิบัติงาน การเป็นคณะกรรมการจัดการลงคะแนน และเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลระดับเขต ณ ห้องประชุมกกตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูกศนอำเภอถลาง ได้รับการแต่งตั้งจากนายอำเภอถลาง ให้เป็นคณะกรรมการการจัดการลงคะแนน และเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล ผลการเลือกตั้งระดับเขต เขตเลือกตั้งที่ สาม ณ โรงเรียนเมืองถลาง อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวกนกอร มาลคร ผู้อำนวยการกศนอำเภอกระทู้ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศนอำเภอถลาง พร้อมบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอถลาง และครูกศนตำบลเชิงทะเล เข้าร่วมกิจกรรมคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนบ้านบางเทา หมู่ สาม ตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษากศนอำเภอถลาง กิจกรรมส่งเสริมด้านอาชีพ การสำรวจความต้องการด้านอาชีพ สาธิตการทำน้ำแข็งใส ผลงานทางด้านอาชีพของกศนตำบลเชิงทะเล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ แจกหนังสืออ่านฟรี กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ปุนแต่โก้ยขนมพื้นเมืองของภูเก็ต วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางกิรติกาศรีจันทร์ ครูกศนตำบลเทพกษัตรี เข้าร่วมประชุมโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุก เพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนด ครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานอบต.เทพกษัตรี วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาววรัญญาจันทรโชตะ ครูคศหนึ่ง เข้าร่วมประชุมการเตรียมความพร้อมในการเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดภูเก็ต ณ ที่ว่าการอำเภอถลาง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอถลาง ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมวีดิทัศน์สรุปผลงานประจำเดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ